สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Snap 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 สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Snap สายหมีเป็นช่อง YouTube ของ Nap เองนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปสายหมีกันที่ไหน EP นี้เป็น EP แรก แต่ว่าจะตั้งเป็น EP 0 นะคะ มาทำความรู้จักกับ Nap ก่อน Nap ก็ได้มีการไป research ข้อมูลแล้วใน Facebook ตัวเองนะคะ แล้วก็ IG เพื่อให้แฟนคลับอยากถามอะไรเกี่ยวกับตัวแนบบ้างคำถามก็อยู่ในมือแนบแล้วค่ะ แต่ว่าแนบจะคัดมาแค่ 15 คำถามเท่านั้นนะคะ เป็นหลักๆที่ให้ทุกคนได้รู้จักแนบมากขึ้น โอเค เริ่มต้นที่คำถามแรกนะคะ ชื่ออะไร ชื่อเล่นชื่อแนบนะคะ ชื่อจริงจุฑารัตน์เพาะบุญ ชื่อแนบอาจจะดูไม่ไทย เรามาคบกันไหม รับรองต้อง ว้าว Amazing Thailand ข้อที่ 2 นะคะ ฉายาของแนบ เพื่อนก็จะเรียกอีแหนมมั่ง อีแหนบบ้าง เพราะว่าเพื่อนมันเรียกแนบไม่ได้ไงคะ มันก็เลยเรียกแหนมแหนบ ขนาดแนบเองยังเรียกชื่อตัวเองผิดเลย แล้วก็มีฉายาอีกหนึ่งฉายานะคะ เป็นฉายาที่ช่างภาพตั้งให้ก็คือ Snap แบบสายหมีค่ะ เพราะว่าตัวแนบก็อ้วนจ้ำม่ำอย่างเงี้ยเนาะ ก็สายหมีก็ถูกแล้ว แล้วก็ข้อ 3 นะคะ ชอบตัวเองผมสั้นหรือผมยาว แนบชอบตัวเองผมสั้นค่ะ แต่ว่าไม่ได้ตัด เพราะว่าบางทีแนบไปถ่ายรูปหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย ก็คือมันก็ต้องใช้ผมยาวเป็นหลัก ก็เลยไม่ได้ตัดผมสั้น นิสัยเป็นยังไง เป็นคนแบบเป๋อเป๋อเปิ่นเปิ่นโก๊ะโก๊ะเซ็กซี่นิดๆมั้ง <laughs> ชอบส่วนไหนของตัวเองมากสุด ฟันค่ะ เพราะว่าทำมาแพงมากและทำมาเยอะมากดัดฟัน 3 รอบ แล้วก็วีเนียร์ฟันทั้งบนทั้งล่างเลยค่ะ เพราะฉะนั้นชอบฟันที่สุดแล้ว มาฟันกับแนบได้นะ ต้องว้าว ข้อ 6 นะคะ หน้าอกครับอะไร อันนี้คือถามกันมาเยอะมาก เพราะว่าคนที่ติดตามแนบอะจะเห็นนะคะว่ารูปที่แนบโพสต์ออกมามันก็จะแบบโอ้โหตูมจังเลย ขนาดพี่ช่างภาพนะคะ ถ่ายรูปแนบไปอะยังลดนมแนบอะ 30% คืออะไร คือลดทำไม เขาบอกว่าลดหน่อยมันใหญ่เกินไปนะคะ ตอบคำถามก็คือครับอะไรครับ E นั่นเองนะคะ ไปติดตามได้เลยในเพจครับ E แนบลงไว้อัลบั้มหนึ่งนะคะ ลองไปหาดูว่าแนบเป็นคนไหน แล้วก็ข้อ 7 นะคะ โสดหรือไม่โสด แนบโสดค่ะ แล้วก็โสดมานานมากด้วย โสดแบบไร้คนคุยเงียบเหงาหาวนอน ไม่พูดถึง ต่อไปข้อ 8 สเปคคนที่จะมาเป็นแฟน ขอสูงกว่าแนบค่ะ แนบสูง 170 นะคะ แล้วก็ตาตี นิ้วยาว เพราะว่าแนบแบบเป็นคนนิ้วยาว แนบอยากเวลาเหมือนแบบ feel แบบแฟนกุมมืออย่างเงี้ย แล้วแนบจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นเหมือนผู้หญิงตัวเล็กๆอะไรอย่างเงี้ย ทั้งๆที่แนบแบบเป็นผู้หญิงตัวใหญ่ถูกไหมคะ แล้วก็เป็นคนที่ยิ้มเก่งแค่นั้นเอง ข้อ 9 ชอบผู้ชายหรือผู้หญิง ชอบคนใส่ใจค่ะ ชายก็ได้หญิงก็มีมานะคะ ตอนนี้แอบชอบใครอยู่ไหม ไม่บอก ไม่รู้มีหรือเปล่า <laughs> ข้อ 11 ค่ะ ถ้ามีสายเปย์เข้ามาจีบทำยังไง ก็ดีดิคะโหสายเปย์ใครจะไม่ชอบใช่ไหม แต่ตัวแนบอะแนบเปย์ตัวเองหนักกว่านะ คือหามาเท่าไหร่ หามามากก็ใช้มาก เซ็งตัวเอง ข้อ 12 ค่ะ ชอบไป hang out ที่ไหนแนบชอบไปคาเฟ่ค่ะ เพราะว่าแนบชอบกินขนมเค้กอะไรแบบนี้ของหวานๆนะชอบกินมาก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 ผลไม้นี่ไม่เคยกินเลย คือพี่สาวซื้อมาผลไม้เงาะเอย มังคุดเอยทุเรียนเอยนะคะ ไม่เคยไปแตะต้องเลย แต่ถ้ามีขนมมาในตู้เย็นเมื่อไหร่หมดตลอดเลย ข้อ 13 ค่ะ ตอนนี้แนบทำงานอะไรอยู่แนบเป็น HR นะคะของบริษัทเอกชน บริษัทหนึ่งนะคะที่รับผลิตและส่งออกจิวเวลรี่ก็ติดต่อแนบได้นะ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะมีแบรนด์จิวเวลรี่เป็นของตัวเองนะคะ เป็นเครื่องทองเครื่องเงินทองเหลืองได้หมดเลยต่อไปข้อ 14 ค่ะ อยากบอกอะไรกับตัวเองวันนี้ตั้งสติค่ะ แล้วสตางค์จะมาเอง คือบอกตัวเองทุกวันว่าแนบต้องตั้งสตินะ เพราะว่าแนบไม่ค่อยมีสติเท่าไหร่สตางค์ก็ยังไม่ค่อยจะมี เซ็งตัวเอง ข้อสุดท้ายเปิดวาร์ปติดตามแนบได้ที่ไหน ตอนนี้นะคะ ติดตามแนบได้ที่ Facebook ของแนบเอง Facebook ส่วนตัวนะคะ ชื่อว่าจุฑารัตน์เพาะบุญ คือเป็นชื่อจริงแนบเลย เดี๋ยวขึ้นให้แล้วกันเนาะ แล้วก็ IG ของแนบนะคะ snap nap มี Z 2 ตัว แล้วก็ติดตามแนบได้ที่ Kitty Live ตอนนี้แนบไลฟ์อยู่ที่ Kitty นะคะ แล้วก็ตอนนี้แนบเปิดช่อง YouTube เป็นของตัวเองแล้ว ก็คือรายการนี้เลย Snap สายหมี แล้วแนบจะไปพาทุกคนหมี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 ที่ไหน เดี๋ยวไปติดตามกันนะคะ อย่าลืมกด Subscribe ให้แนบ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กดไลค์ให้แนบด้วยนะ ขอบคุณค่ะ